สวัสดีครับ สวัสดีชาวหมูจอมโจรทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Coin Master อีกแล้วนะครับ เกมฮิตของปีเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ของปีดิ ของอาทิตย์เนี้ยครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับสปิน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยที่ ไม่ใช่โปรแกรมโกง ไม่ถูกแบนแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอปเอาไว้แบบว่ารับลิงก์จากทางของด้าน GM ของเกมเนี่ยครับ เขามาแปะให้แต่จะเป็น แอปที่รวมเอาไว้นะครับ โอเคเราเข้าไปเลยมันจะชื่อว่า Spin Link ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแอปตัวนี้มันโหลดเร็วมากนะครับ ไม่เหมือนแอปอื่นที่มีโฆษณาด้วยมีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เข้าก็ช้า เมื่อเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้าต่างนี้นะครับ เราเข้าไปที่ด้านบนกับด้านขวาเห็นไหมครับ จะมี spin กับ coin นะครับ เราก็ spin อยู่ด้านบน เราก็กดรับได้หมดเลยนะครับ โอเคเยสมันก็จะลิงก์ไปที่เกม นะครับ อ้าวมันยังสอนผมอยู่ แป๊บนะครับ โอเค ไม่เป็นไรอันนี้มันสอนก่อนนะครับ ก็ให้ไปตีบ้าน นี่เมื่อเราได้ค้อนนะครับ แล้วก็ไปหมู่บ้านเพื่อนได้นะครับ ตอนนี้รายชื่อเพื่อนของผมมันจะยังไม่ขึ้น เพราะมันยังสอนเราเล่นอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้สปินก็น่าจะหมดแล้ว แล้วเขาก็เริ่มมีเมนูขึ้นมาด้านขวามือแล้วนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราลองมารับกันใหม่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ของ ที่อยู่ที่เป็นสปินนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ได้เงินด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บ นะครับ แล้วก็เข้าไปดูใหม่ ปิน ตึ๊บ เรารับได้ทุกลิงก์เลยนะครับ นี่ไอ้กันนี้ก็อีก 25 อัน เก็บได้จริงนะครับ นี่ก็เนี่ย50 อันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเพิ่มให้ดู ตึ๊บ เนี่ยอีก 25 อัน เก็บ นี่บวก 25 แล้วนะครับ ก็แอปนี้นะครับ เป็นแอปถูกกฎหมายไม่โดนแบนนะครับ เพราะว่ามาจากลิงก์ของ ทางเพจของเกมนะครับ อันนี้ก็แค่จะเป็นการรวบรวมมาให้ นี่นะครับ ส่วนลิงก์ด้านล่างก่อนหน้านั้นมันก็มีแต่ว่ามันจะน่าจะหมดอายุครับ ถ้ามันนานเกินไป แอปเดียวจบเลยครับเนี่ย อีก25อัน ก็เท่ากับว่าผมต้องมี50บวก50เนี่ยครับบวก50สปินเนาะแล้วก็ ถ้ารับตังค์นะครับอันนี้เขาแยกมาให้เลยตังค์อยู่ด้านขวานี้นะครับ แอปนี้ดีมากๆคือมันไม่มีโฆษณาแล้วมันก็โหลดเร็วมากไปโหลดแอปผมไปลองแอปอื่นอ่ะมัน มีโฆษณาแล้วการโหลดเข้าอ่ะมันก็ช้าครับ เนี่ยได้ตังค์1,200,000นะครับ โอเค เราลองอีกอันนึงก็ได้นะครับ ไม่อย่างเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อ่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นเน็ตมือถือนะครับพอดีบ้านผมฝนตกหนักโดนพายุ โนอึลนะครับเน็ตตัดไปเลยนะครับก็ต้องมาใช้เน็ตมือถือ อาจจะมีช้าบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นที่เน็ต นะนี่ก็ตังมี2ล้าน3ล้านแล้วครับ เกมนี้นะครับคือถ้าคุณมีตังนะครับ ให้คุณรีบสร้างบ้านให้ไวที่สุดนะครับ เมื่อมันพอสร้างไม่งั้นนะครับถ้าเพื่อนขโมยเนี่ยตังคุณจะหายวับไปกับตาเลย นี่ก็เป็นการเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ สร้างไป ถ้าคุณไม่สร้างนี่เขาปล้นมานี่หมดตูดเลยนะแล้วคุณก็จะหัวร้อน เกมนี้นะครับหัวร้อนแน่ๆนะครับ ของผมโดนตัดพี่ตัดน้องไปแล้วคนหนึ่งนะครับเนื่องจากเขาตีผมก่อนผมก็เลยไปตีบ้านเขาซะยับเลยนะครับก็มีอาการโทรมาบ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็จะโกรธจริงๆแล้วด้วยแหละ <laughs> ก็แนะนำว่าเล่นเพื่อความสนุกนะครับอย่าไปหัวร้อนกับมันนะครับถ้าโมโหจริงๆนะครับเติมตังค์ถล่มแม่งเลย นะครับเกมนี้แต่ผมไม่แนะนำให้เติมดีกว่า มันก็เป็นแค่กระแสช่วงนึงครับเมื่อก่อนมันก็เคยมีเกม Pirate เกมอะไรนะ ก็ แบบว่าถึงขนาดลบเฟซกันเลยนะลบเพื่อนกันเลยนะ ลิงก์ละอันเท่านั้นแล้วทางเพจนะครับเขาก็จะปล่อยมาวันละประมาณ1ลิงก์2ลิงก์3ลิงก์แล้วแต่นะครับว่าเขาจะปล่อยช่วงกี่โมงแต่ปล่อยทุกวันครับอันนี้ก็มารับได้ทุกวัน โอเคคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนอะไรเดี๋ยวไปดูกันแต่รับรองว่ามีทีเด็ดแน่นอนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ